สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำค่ะ คลิปนี้มีข่าวดีมาแจ้งให้ FC ดอม PU ได้รับทราบนะคะ วันนี้นะคะ ลูกสาวกับลูกชายไปถ่าย MV เพลงอุ้มรักที่จังหวัดนครนายกค่ะ ระหว่างทางแวะรับพี่พีพีติดรถตู้ไปด้วยนะคะ บอกเลยค่ะงานนี้มีฟินแน่นอนนะคะ พี่กับน้องได้อยู่ในรถคันเดียวกันค่ะ เรื่องราวสนุกสนานก็จะบังเกิดขึ้นนะคะ บอกเลยค่ะว่างานนี้นะคะ พี่ยูนานะคะ เสิร์ฟความหวานออกมาเรื่อยๆเลยค่ะ เป็นคู่ที่น่ารักมากๆเลยนะคะ ส่วนพี่ยูนานะคะก็แกล้งคู่พี่ยูได้น่ารักมากๆเลยนะคะ บอกเลยค่ะงานนี้ดีต่อใจมากๆเลยนะคะ โดยระหว่างทางค่ะ แม่อุ้มได้ไลฟ์สดความน่ารัก แล้วก็เล่าถึงเรื่องของพียูให้เราได้รับทราบกันนะคะ
โอเค
เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
บาทนี้คอยเปิดตัว เอา
อันนี้ลูกเคยน้อยเลย
อ้าว
อันนี้ลูกเคยน้อยเลย
อ้าว
มองไม่เห็น
ถอดแว่นให้แม่เบิ่งสายตาเนี่ย
มันแดงมากเลยแม่
ลูกยังไม่ได้นอนค่ะ ลูกไปคอนเสิร์ตเมื่อคืน ถ้าแม่แม่
ครับ
ติดตามก็จะรู้
ครับ สวัสดีครับ นอนแล้วแม่
นานรู้เวลา
หน่อย
นอนรถตู้
นอนไปหมอนด้วย
นอนนิดหน่อย
นอนรถตู้มาสวัสดีครับสวัสดี
วันนี้เข้าไปด้วยกันอ้าวเสิร์ฟแต่เช้าเลยนะคะ
ฝากด้วยนะครับกาแฟ
ว้าวน่ารักว้าวเมื่อคืน
ครับ
เฮ้ยก็ทำงานเลยนะ
เคยใหญ่
กินแล้วหุ่นฟิต firm ครับผม
ทุกคน
เอาขายแข่งกันไปแล้ว
โอ้โห ใครอยากหุ่นดีเหมือนพีพีอ่ะ โอเค
ครับผม แรงเหลือ ดีด ดีดไหมแม่
ไอ
อันนี้ก็แล้วแต่
ดีด energy มา
อันนี้ก็แล้วแต่จะทำเอานะแบ่งหุ้นคนละ50ไปเลย
ก็คือใครทำยอดเยอะก็ยกกิจการให้คนนั้นน่ะ ไม่เราไม่ได้มีแค่กาแฟ เรามีสบู่มีเซรั่ม
เบ้าหน่อยเบ้าหน่อยชิจ๊ะ
คร
สวัสัดีแม่สวัสดีแม่แม่
บ สวัสดีค่ะ
งัวแต่เขินไม่หวัดดีแม่แม่เลย
บ่แม่นอย่างนี้บ่ทันได้ตื่น
เพราะตุ้มแม่อุ้มสุดยอด
ตอนนี้ ไกลยาว
สุดยอดอยู่แล้วค่ะ ว่า
เริ่มแล้ว
แต่ลูกสาวมากลูกสาวฮัก
ใครอยู่บ่รับสายยัง
นี่เป็นคนไม่อะไรนะ แต่ว่าก็คือแบบตามสบาย
ขายกาแฟขายกาแฟ
ขายกาแฟ แม่แม่เดี๋ยวให้แอดมินปักหมุดให้ใครสนใจโปรโมชั่นยังเหมือนเดิมเบ้าขายกาแฟคือหมู่บ้านนี่ดูลูกเขยไงน่ะ คือเก่งแบบหมู่บ้านนี่บอลทำยอดเยอะมาก
บอลทำยอดเลย
บอลขายกาแฟกับลูกสาวคนโต
ครับผม ครับผมสำหรับกาแฟอุ้มรักนะฮะใครที่อยากจะ
อ่า
ได้
สุขภาพดีลดหุ่นน้ำหนักลงนะครับผมก็อยากแนะนำให้ลองกาแฟตัวนี้เลยนะครับกาแฟอุ้มรักครับลอง
อ่า อ่า
ครับผม
ทานครับคาปูชิโน่ใน
ที่ถูกต้อง
คาเฟ่ที่เราเคยไปกินกันเนี่ย
อ่า
รู้สึกว่าอร่อยแล้วใช่ไหมฮะแต่ว่ากาแฟอุ้มรักของเราอร่อยกว่าแน่นอนครับอยากให้ลองเฮ้ย
อ่า อุ้ย
หวานกลมกล่อมกำลังดี
โปรโมชั่นล่ะคะโปรโมชั่นล่ะคะ
กดตะกร้าโปรโมชั่นนะครับตอนนี้ซื้อ1ซองใหญ่1ห่อ
ที่หน้าเพจ
อ่ะ
ใหญ่นะครับอยู่ที่200 บาทแต่ว่ายูนานแนะนำให้ซื้อ2ซองขึ้นไปมากกว่านะครับเพราะว่าเราจัดโปรโมชั่นอยู่ที่2ซอง300
เป็นยัง
บาทนะครับลดไป 100 บาทเลยทีเดียว
อ่า
โอ้โห
หรือว่าอยากโคตรคุ้ม6 ซองนะครับผม
ครับ
ยอดคนดูเพียบเลย
อยู่ที่ 500ปะ
1,500
บอ 6 ซอง 6 ซอง
ฟอง
หกซองบอก
เออ10 ซอง1,500
เออหกซองเท่าไหร่วะ
โอ้
เปิดเบิ้งในเพจในเพจในเพจ
หกซอง
หกสองหนึ่ง
หกซอง
เออ
เออ
เออเลิ
ป้าปืน
ศ
เป๊ะเลยเปื้อนแล้วเปื้อนแล้ว
ละตี
ใคร
ปืนละตี
ข้างล่างเปื้อนแล้ว
ตกใจนะเจอกัน
ลูกเขยคนโตขยันขายของแทนไป
ตกใจมีไหมเนี่ย
กดตะกร้าเลยครับทุกคนเดี๋ยวพวกเรา3
ครับผม
คนจะแวะมาเสิร์ฟแบบนี้วันนี้ทุกคนอย่าเบื่อพวกเราก็พอฮะ
ครับผม
เดี๋ยววันที่ 8อาจจะมี4
เออ
คนนะ
ครับอ๋อ
หือ
หืม
บีบีไง
ไผ่
ใบหมอน
บีบีท่าโตเลยบอก
โอ้ย ใบบอล
อ๋อโอเคโอเค
กล้องแม่
ใบบอล
อ่า
กล้องแม่ใครรอดสุด
พอเข้าใจ
บาดยอดคนเมืองขึ้นหลายแต่ประชันไล่อยู่ผู้เดียวคือบ่ขึ้นจังสี่แน่
กล้อง
กับว่าเป็นตาเบิ้งหายเพื่อนของ
แม่ดูไหม
บัตรเจ้าของแบรนด์ไล่คือบ่เขาเนี่ยบัตรพรีเซนเตอร์เขาคือพากันเขาพูดแถเอากดไลค์กดแชร์ออกไปอีกค่ะ
พ่อตุ้ม กล้องแม่ก็คือพ่อตุ้ม
ไม่
ทำเหมือนอาจารย์
รอดสุดครับ
ทำเหมือนอาจารย์แชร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 ์
แชร์แชร์แชร์สวัสดีแล้วสวัสดี
ถ้าไม่แชร์ปิดไลฟ์แล้วงอนละ
signature ด้วยนะ
เริ่มเล็กแล้ว
แม่สั่งไปแล้วเมื่อวาน เดี๋ยว
ขอบคุณค่ะ
ให้แอดมินปักหมุดให้ยกอยู่ในนี่บ่ยกปักหมุดให้แม่นะยก
น้องหยกปักหมุดเดี๋ยวนี้นะน้องหยก หยก
ถ้าแอดมินโรงงานดูอยู่ขอปักหมุดหน่อยนะคะ
เอาเคยเห็นอยู่ป่ะ
ลูกเขยใหญ่ขายของดีครับได้
อ่า
ตามน้ำ
แน่นอนรถเบนซ์ว่าซั่น
ตามน้ำตามน้ำ
ลูกเขยหน่อยข่อยประทันได้นอนเขาเบ้าว่าเก่ง
ฝากด้วยนะครับ
ว้าวแสดงว่ายอมรับนั่นน่ะ
อ้าว
เอา
เอา โอ้ย
ตกหลุมแล้วเห็นไหม
ตกหลุมพรางได้ไงเนี่ย
ยูมิกับยูฟ้าตีกันพ่อ
ไม่น่าเลย
อย่าตีกันลูกอย่าตีกัน
ตอนนี้เปอร์เซ็นต์ไหนของไหน เอาเขาที่ขึ้นเซ็นได้เยอะนี่
มันได้เหรอ
เสือรอดเหรอ
มันหลอดไปได้
โอ้ทั้งใน หรือว่า
นี่เป็นคะแนน
โอเคทำ
อะไรนะครับพี่
ถ้า
คะแนนของ
ไม่ มาเป็นผู้จัดการพีอยู่
มาอ้วนอัว
นี่
แม่จ้างให้มา
คอนเทนต์
แม่จ้างส่วนตัวให้มาเล่นเฉยๆเนี่ย
โอ้
มาทำคอนเทนต์ลง YouTube มันน่ะ
สุดยอดเลยครับผม จ้างผมหยุดนะเนี่ย
ใจ
อ๋อ
จะหยุดไหมล่ะ จะหยุดไหม7-8อะหยุดให้แม่ไหม
เจ็บแปดไป ผมจะถึงไล่ออกเลยเนี่ย น่าดูไร
แม่มันเดิน <laughs> ธรรมดาพี่อุ้มเจ้าเลือดสุดยอดไหมรางวัลนี้ต้องให้พี่แล้วล่ะ อยู่นานอย่าแย่งพีพีพูดค่ะขอเสียงพีพีหน่อยว้ายแรงมาก
เอา
อย่าง
ผู้ใดมาเบรกลูกเคยไงข่อยอะ ฮะ
เจ้าขับรถไปมันรถสิเข่า
หน่อยมา
ว่าได้ว่าได้ว่าได้
ป่า
เขามีสิทธิ์เท่าๆกันนะ
เป็นอาเคียดอยู่เด้อ
แม่
เออ
เบรกตามความหล่ออ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ถูกป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้นี่เข้มนะเนี่ยโอ้โห
นี่กับแม่คอฟฟี่ แม่บอกว่าเข้มไง
เข้มเกิน
แม่เดี๋ยว เคยเล็กยังพูดไม่เก่งเคยใหญ่แบบเขาชำนาญ
ใช่เขาชำนาญช่ำชองมาก
เขาช่ำชองมาก
บริษัท YKK เนี่ยก็เปิดเผื่อนะ
มาสามซองจังไหนมือมันเกิดเพิ่นเมาเหรอเพิ่นบ่ยอมไผ่ไม้เฮาเนาะยุ่งสิพี่เอาไม้มายุ่งสิล่ะ
แล้วก็มาพุ่มถามเขาเนี่ย
พีพีผ่านด่านยูมิยู
เออ
ผมพูดไปยังไงบ้างผมพูดไปยังไงบ้าง
ฟ่ายัง ยูมิกับยูฟ่า
เออ
ก็ว่าก็มากอยู่ว่า
เห็นแล้วค่ะช่วยกันทำมาหากินดีมากธุรกิจครอบครัว
ไม่มากไม่มากต่อบอกว่าก็มากเลยบอกว่ามากก็ไม่เอาพอบอกว่าไม่มากก็
จำไม่ได้
แม่อุ้มเลิศค่ะ
ใช่เหรอพี่
เออ
สุดยอดปะสวัสดีนะคะสวัสดีแม่แม่
เพลงเอียงก็คือลงไปลงมาน่ะไหมยิงเหย้าบ่กระช่งทุ่งช่งทุ่ง นกน้อยอุไรพรอยู่หาหลอด
ไม่ นก ส้มทุ่งลองประคบ
พีพีตอนนี้กับน้องยู
อ่า
เอ้ยลืมนกน้อย
กี่เปอร์เซ็นต์
ลืมนกน้อยอุไรพรไปนกกระยางเลย
เออ เออ แล้วก็ยิ่งเหย่ายิ่งร้อยลองวนสามรอบ
เคยเล็กอยู่ซื่อๆกับรอป่ะนะ
เออ
นะ
แต่ขนาดบ่เมากันยังวนอยู่ ก็เลยบ่ได้เอาไส้มาเลย
แม่แม่ เคยใหญ่หนูจะงอนนะ
เจ้าจะให้ลูกเคยมาพิษกันนะ
แม่แม่กระไดสู้ เคยเรียกอยู่เฉยๆก็หล่อป่ะ งอนไหม อย่างอนแม่แม่เลยแม่
ไม่งอนครับ
แม่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวอาจารย์จะพาไปฉีดหน้าอีกอยู่
โอ้ยอย่าพูดให้พี่
เติมครับเดี๋ยวลงไปเติม
ผู้จัดการเฟิร์สนอนหลับเมื่อคืนไป รีแลกมาค่ะไปจีบเบามาเมื่อคืนแม่อุ้มน่ารักมากค่ะขอบคุณค่ะพี่พีพีจะได้นอนไหมเนี่ย
ฉันชอบนี่
ตอนแรกเขาขอนอนค่ะแต่ว่าแม่อุ้มอ่ะขอไลฟ์สดว่าจะไม่รบกวนเขาหรอกแต่ก็รบกวนเขาอยู่ดีขอโทษด้วยนะลูก
ครับแม่ชิวมาก
พ่อตุ้มก็เลยบอกว่า
ก็รู้
นอนทีละข้างเอา
โอ้ยบอล่ะพ่อตุ้มแม่แม่ FC
รับตาข้างนึงแล้วเพิ่มตาข้างนึง
ขอเอียงจักหน่อยได้บอสันอุ้ยหน่อย แม่แม่ FC ขอเอียงได้บอว่าสัน
เพราะอย่างแบบนี้วะ
คือแอบแบบ แอบเชียร์เค
อย่ามาเชื่อเคยไงก็เคยน้อยก่อยเป็นกันเนอะ
ย ว้า สรุปผัวเราหายไปไหน
ว่าอย่างนั้น
<laughs> สรุปแฟนเราหายไปไหนบ่
ไม่เป็นไรนี่โอเค
ไหวเคยเล็กหล่อคัก
แรงมาก
แม
ได้ว่าการแข่วอยู่หรือไหม
เออ
สวัสดีนะคะสวัสดี
รีบหนึ่งมันสีหักเนี่ย
มันพ่อเข่าอ่ะ
แม่แม่คะขอบพระคุณนะคะเมื่อวานนี้
ใจเย็นถอดออกก็ได้
แม่อุ้มมายังไม่ได้โอนตังให้ค่าข้าวเมื่อวานใครจ่ายค่าข้าวไปกินกันสองคนอ่ะเคยเล็กกับลูกสาวคนเล็กเนี่ย
ครับ
แม่แม่โอนมาให้2,000เดี๋ยวแม่โอนให้
แม่เมีย
ไม่เป็นไรแม่ไม่เป็นไร
ไม่ได้เห็นบ่เราสิบ่เอาน้ำข่อย มูเจ้าโอนมาแล้ว
มูเจ้า พูดเหมือนอะไรพ่อหลักเลยมูเจ้า
มูเจ้า
มูเจ้า
อัน เล่าสิบ้านเล่าสิบ้าเอายังไงดียกให้แม่เฒ่าบ่
ครับยกเลยครับ
น่ารักยูนานทำไมไม่ยกให้แม่เฒ่ากินเกินงบอีกเมื่อวานเขาให้มา2,000ยูนานกิน3,400
เออก็ธรรมดาเคยไงก็ต้อง
ไม่เบิ่ง
เอา
กินหลาย
ว่าจะเบิ่งมาไหน
ข่อยคือเอียงบัดเนี่ย
เคยไงก็ต้องกินหลาย
ดาเคยไง บอลกินเกินงบซูเมื่อวาน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแม่เลี้ยงได้ลูก ขอแบบให้รักลูกสาวแม่จริงๆน้องบอลน่ะ
ว้า
เอาจริงๆแม่เลี้ยงได้ตลอดชีวิตนะเนี่ย แม่ชอบนะพี่พีขอดูแบบ
นี่อย่างพวกเจ้าคือขอดูขอดูเถอะแต่มันเป็นแนวเดียวกันเลยนะ
เออจะดูแล้วอะไรแล้วสิเขินแล้วเป็นพรีเซนเตอร์พวกเจ้ากระเบิ้งเล่าแบบพรีเซนเตอร์แต่ว่าถ้าชอบก็คือต้องกดกาแฟค่ะ
ครับผม สั่งโปรโมชั่นครับตอนนี้
นอส
เท่าไหร่นะ โปรโมชั่น
คุณบอล
อาจารย์เสีย
ถ่ายยังไงให้มัน
สั่งกาแฟมาคอยเสียไว้จะไปแต่งลูกเขยไม่ต้องไงฮะ
แม่ บอลยูนานถ่ายนี่ใส่กระโปรงเหมือนชุดคลุมทองมากเลยอ่ะ
โอ้
เออนะ
น่ารักยกให้แม่เฒ่าฉัน
ก็หนาใส่มากเลย
เออ โอเคค่ะแม่แม่
ชุดแม่นี้เลยไม่รัดรูปเลย
เดี๋ยว
เออมันไม่มันเป็นอันนี้ไงยันยาน
สวัสดีค่ะ
มาก
อาจจะมีโมเมนต์เรื่อยๆนะคะเพราะว่า
ยูกิไม่ได้นอน
แต่ว่าวันนี้มันเป็น
เออ
เขาน่าจะถ่ายเข้มอยู่มัน2 วัน วันนี้ถ่ายทั้งวันก็จะมีช่วงที่มัน วัยเด็กบ่แม่นเขามีแต่ละเด็กน้อยมานำบ่
มี
เพราะว่ามันมีวัยเด็กด้วย
นี่มันต้องมีแหละ
ไอ้แล้วก็พวกนี้จะเป็นช่วงตอนโตของเขา
มันก็คือเข้าดี
แรงว่ะ
เอาตรงเบื้องเดียวเบื้องอีกได้ว่ามันสีหลอดวะเนาะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ พวกเจ้าคือเบิ่งหลายแท้
แรงเลยนะ
มูเจ้าคือเบิ่งหลายแท้เบิ่งเขานอนซื่อๆนี่นะอย่าเบิ่งเขาโอ้
โอ้ย เดี๋ยวหัวมาใกล้กันหลายนะนะ
อ๋อ <laughs> มามี love อุ้มแอนตุ้ม มามีขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ แต่มีแม่แม่ให้ ให้ค่าอาหารมาเลี้ยงลูกๆเดี๋ยวแม่อุ้มจะพาลูกๆแวะกินข้าวดีไหมคะ
ดีครับ
เนาะขอบพระคุณนะคะไม่ว่าจะไปไหนแม่แม่ไม่เคยให้ลูกลำบากเลย แม่แม่มี pocket money ให้ตลอด
แม่ม้าตีกัน
มึงฟังมันอันนี้
มันก็คือ
คู่เขาก็คือคู่ห้องน่ะ
คู่ ก็แฟนเขาแบบไม่ถูกกัน สรุปลูกเขยเล็กไม่ได้นอนโอ้เขาเฮ็ดงานดึกค่ะเขาก็ขั้นเขาหลับเขาก็ยันเขาบ่ตื่นยามเช้าจังซี่นะ
เขาใส่แว่นเขาเมื่อนตาอยู่ข้างนึงครับ เขาพักผ่อนข้างนึง อีกสักครู่ก็จะเปลี่ยนสลับข้าง
รักทุกคู่ค่ะ
เอาคู่แรกคู่ยูมิก่อน
ตอนนี้ยุมีกับยุฟ้ากับขากันว่ามันพ่อกับแม่ค่ะ เลียนแบบเรา ถ้าวันไหนคู่จิ้น PA บอหยุมกันนั่นแหละผิดปกติ พี่เอนี่
พี่เอนี่ไผ
บ่แม่ พี่เอนั่นอาจารย์กับแม่แอนนะคะบ่แม่นเราบ่หยุมกันจักเที่ยค่ะ คู่ตัวที่กับตัว
อาจารย์พี่เอก
แม่นแล้วตั้งคู่จิ้นว่าพี่เอก็ประจักษ์กับแอนนะ
อ๋อเออแม่แอนเออแม่แอนกับ
ของเขาที่เอ
พ่อ
ของเราทีเอ แต่ว่า พี่นี้พูดผิดอาจารย์เราบ่หยุมหรอกค่ะอาจารย์เราบ่มีโมเมนต์นั่น อัน แม่แอนเราใจดีอยู่เราบ่ใจให้
ป่านนี้ผู้ใดเว่าบ่ถือจะบ่ส่องกล้องไปให้เบิ่ง
แม่สาบอกว่าพ่อตุ้มอย่ามาขิงเขยเล็กค่อยนะ
สมมติว่า ฮะเตี้ย
แม่หนูไม่กล้าเลย
ไม่ได้ขิงเขยเล็ก แม่ไม่ได้ขิงเขยเล็ก แต่ มันต้องเท่าๆกันน่ะเขยใหญ่ก็ต้องเท่ากันกับเขยเล็ก
เออกะสิแบ่งเครื่องหั่นละ
แต่รถเบนซ์ก็สิซื้อให้ผู้ละคันเนาะ
อยู่ในตัวพ่อเฒ่านะมาสีกเอาโลดหั่น
เออ แต่เงินจ่ายทางด่วนกับบ่มีบัดเนี่ย เรื่องเพื่อนหลาย
พี่จ๋าซื้อรถเบนซ์ให้เขาเงินอยู่ใส่
จ่ายซื้อรถเบนซ์แต่เงินจ่ายทางด่วนบ่มีบัดเนี่ย
แม่ฮะ อย่าว่าเคยน้อยข่อยเด้อโอ้ บอลงอนไหมอะงอนแม่แม่ไหม
ไม่งอนครับ
โอ้ยน่ารักพ่อใหญ่ตุ้ม
สักครู่นะครับผมลืมเมื่อกี้
ผมรักแม่เหมือนเดิม
ลืมเตรียม
เหมยเหมยเธอไปอยู่น้ำเขาแต่ย่ามใด
25
สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ
30 ใช่ไหมครับ
สวัสดี500กว่าท่านนะคะกดไลค์กดแชร์ให้อีกนะ ปกติเพจเนี้ยมันจะไม่ค่อยแจ้งเตือนนะ เพราะว่ามันเป็นเพจใช้ขายของไงแต่ว่าอันเนี้ยคนดูเยอะมาก แสดงว่า มูเจ้าอยากเบิ้งผู้ใดเคยใหญ่ข่อยมันปะผู้เจ้าก็เลยเบิ้งกระดอกกระเดียเนี่ย
เคยคนกลางไม่มาด้วยนะ
เคยคนกลางเป็นมือมิกเหรอ
เคยคนกลางกลับบ้านไปหาเมีย
เอา สวัสดีน้องโสค่ะสวัสดีน้องโสระยาฝนตกบ่หนูอยู่เมืองเลยฝนตกบ่ ให้เห็นนิดๆสวัสดีค่ะแม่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 ทางกันอำเภอมั่นจ่า เคยใหญ่ตาฮักเด้อจ้าตาฮักตาฮักค่ะ คือไม่ปล่อยให้พลาดไปแล้วค่ะขบวนสุดท้ายแล้วเหรอ มีแต่คนเข้าข้างเขยเล็กได้บันนี่สันเอา
ฮะ ง่ายอย่าลำเอียงเลยแม่เหรอ
วันนี้ อะไรอ่ะ กาแฟกินแล้วดีอยู่
มันดีอยู่ แต่มีแต่วะบอกต้องมีแต่เด้อ
ตามมาค่ะโอ้กินดีอยู่ก็เลยตามมาขอบคุณนะคะ ฝากรีวิวในเพจด้วยนะคะ ถ้าสมมติว่าใคร ตั้งใจจะลดน้ำหนักอ่ะให้ ถ่ายรูปตัวเองไว้ก่อน ก่อนกินหลังกินประมาณ <coughs> มันลงไปกี่กิโลแต่ว่ารีวิวฉ่ำนะว่า 2-3 ซองก็คือลงแต่สำหรับแม่อุ้มหายไป20 กิโลแล้วนะ จากเดือนมกรา แม่อย่าเสียงดังใกล้ลูกนอนอุ้ยข่อยไล่สดแป๊บเดียวเย่เขานอนที่พาเขากินข้าวก่อนอย่าฟ้าวพากันนอน
พูดเดี๋ยว
กินข้าวก่อน
คือว่ามันจะยังว่า
แม่คือมาอยู่ทางหนูตะกี้คือ เอาเข้ากันกับหนูอยู่
เอาทั้งที่ตั้งกล้องไว้สิเงียบปุ๊บสิมีไผเบิ่งวะ
โอ้ยพี่แต้มสัว
ว่าพี่เตรียมเดี๋ยว
พี่แต้มคือลำเอียงคักแท้
เออ
เจ้าไปลำเอียงเจ้าฮักเขยน้อยข่อยเจ้าว่าฮักข่อยละบ่ <laughs> ชอบคนนี้มากค่ะอยากให้ support กันแบบนี้ตลอดเราต้องรอลุ้นค่ะมันเป็นเรื่องของอนาคตนะคะตอนนี้เด็กๆเขา happy แบบไหนก็ได้หมดค่ะ เพราะว่าเราไม่ซีเรียส
ติดตามตอนต่อไปครับ
คุณยูนานเป็นในนี้หรือเปล่านี่
เฮามันใจ
เพจนักร้องขึ้นเพลงผิดขึ้นท่อนผิด
สวัสดีพี่น้องทางฝั่งซ้ายนะคะ
ร้องผิดมองหน้านักดนตรีจำเนื้อไม่ได้ร้องผิดร้องมั่วร้องก่อนดนตรีเพลงยังไม่จบแต่รีบจบ
ได้ข่าวว่า พี่น้อง
พูดมากกว่าร้องเมาร้องเพลงไม่ได้
เข้าปั้มไอเข้าอะไรนะเข้า
ตรงหมดเลย
เขาเอิ้นอีหยังก็
เออนะ
เขาขึ้นมาถึงด้อม เขาด้อมเยอะมาก น้องยูกิถึงกับปาด ความใจปั้มของพ่อเป็นอย่างซี่อีหลีค่ะ พีพีสู้ๆโอ้ย
เนี่ยวันนี้ยังเนี่ยสิ วันที่7ที่8นี่สิครับเอารถเก๋งไม่ลูกเคยใส่แต่เป็นยังมีปัญหายังไง
สิบินไปเอารถมาให้ลูกสาวหัด เพราะว่า อยากให้ลูกหัดรถ จะเพราะว่าอยู่ตรงเนี้ยคอนโด
นัดไปด้วยปะ ไปทำพร้อมกันไหม ไปกับพี่มัน
มันจอดได้แค่ห้องละคัน แต่แม่อุ้มอ่ะมีห้องอยู่คอนโดเนี้ยประมาณ4ห้อง ก็คือจะย้ายให้ลูกสาวอยู่
ไอ
พ่อกับแม่อยู่อีกห้องนึงอย่างเงี้ย
รถสี่ประตูจะเอามาให้ลูกเขยใหญ่
ก็
กับลูกสาวใหญ่ใช้ก่อน
ใช่ก็ไปแล้วมันก็ได้
อยู่นานอยู่นานมีใบขับขี่หรือยังพ่อจะไปเอารถสี่ประตูมาให้
ยังไม่มีครับ
พ่อจะไปเอาสี่ประตูมาให้ลูกเขยใหญ่กับลูกสาวใหญ่
สมาร์ทไหน
แล้วไปจอดอยู่โซนเอ
เออ
สำหรับ
อะไร
รถเก๋งก็จะเอามาให้ลูกสาวคนเล็กกับลูกเขยคนเล็กก่อน
มองซ้อนหรอ
ยังไม่ใช่เบนซ์นะครับเป็นรถเก๋ง
ยังไม่ได้ที่เลยอ่ะ
เล็กธรรมดา ใช้ก่อน นะครับ
เออ
หาเงินไปสักก่อนจึงสิซื้อให้
คิดไว้อยู่
แม่นจริงสักก่อนจึงสิเอาให้
โอ้พอขึ้นใจปั้มเถอะวะ ปีหน้า ถ้ามันเป็นเรื่องจริงพ่อเท่าจะออก BM ให้หนึ่งคัน
ล้านเปอร์
โบ
เกลียดมากอันเนี้ย
เลิศ รอรถคู่ต้องมาแล้วค่ะแม่แม่ก็ต้องมาตัวข่าวทั้งไหน BM มันตามมาว่าปีเนี่ย เกีย เกีย แม่สาวบอกรถคู่ต้องมาแล้ว เอาอ้อนหน่อย ยัว ยัว
ฮะ
รถคู่ต้องมาแล้ว เดี๋ยว จะปาสลิปรถคู่ให้แล้ว
แม่
จะเอาอะไรจะเอา BM หรือจะเอาเบนซ์
แม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูซื้อเอง
เอา
เอา
แม่ไม่เป็นไร
แม่ไม่เป็นไรหนูเกรงใจ แต่ว่าจองวันไหนดี
แม่ไม่เป็นไรหนูเกรงใจแต่ว่าออกวันไหนดีอะแม่
โอ้ยข่อยมาครอบครัวนี่อันเว่าน้อหัวมวนค่ะอย่าถืออย่าซ่ากะสิมีพวงนะอะ
วันไหนมาจอง
ฟันใช่ไหม
วันไหนแม่แม่มาจองให้เขยเล็กผมก็จะไปจองให้เขยใหญ่เหมือนกัน
ข่อยมักมูเจ้าเลย อ่ะคุยกันแบบสนุกสนุกนะคะแม่แม่ แต่ว่าถ้าใครจริงคิดจริงก็ได้ใคร
ใครคิดจริงก็รอลุ้น
ก็ลุ้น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  แต่สำหรับแม่อุ้มกับพ่อตุ้มไม่มีปัญหาค่ะไม่
แต่สำหรับลูกก็บ่คือบ่รู้น้ำเขา
ก็แล้วแต่ค่ะเขา ยังไงก็ได้ feel ไหนก็แล้วแต่เขา
แต่สำหรับพี่บอลบอกว่าก็แล้วแต่บอล
ครอบครัวรอยยิ้มแม่แม่ขอบคุณนะคะที่
แสดงว่าอยู่ที่บอล
มอบรอยยิ้มให้แม่แม่ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะพี่วิสาครอบครัว ใหญ่ใช่ไหม แม่จะเอารถตู้ เอาผาดได้เลยแม่เอาผาดมันแพงกว่าเบนซ์อีกนะ
ไม่เป็นไรครับถ้าเอาผาดก็เอาผาดคู่ครับทั้งเคยใหญ่ทั้งเคยเล็ก
ใช่ไหม ไม่เป็นไร เจ้าของโรงงานบอกแล้วว่า เพิ่นมีโชว์รูมอยู่นี่โชว์รูมเอาผาดทุกสาขาในกรุงเทพเป็นของแม่มัดหมดเลยเขาบอกว่ายูกิอยากได้คันไหนเป็นเลือกเลย
อ๋อ
แม่นบอกแม่มัดเบิงอยู่บ่ <laughs> ฝากหมุดให้หนูแน่แม่ ฝากหมุดให้หนูแน่ลูกสาวสิไปเลือกเอาผาดโชว์รูมแม่แล้วเนี่ย
บอกว่า ไม่ต้องเอาชื่อพ่อตุ้ม
ยูกิจะเอาคันไหนเอาเดี๋ยวนี้ไหมเขาบอก
พ่อตุ้มดาวให้ไม่ได้นะพ่อตุ้มติดแบ็คลิสต์
ไม่เป็นไรจะซื้อสดค่ะ คือปวดแต่ เคยไงไปแล้วเมื่อคืนมันเมาหลาย ไปเที่ยวไหนมา
ไปทั้งเคยใหญ่เคยเล็กแล้วนะแม่
เมื่อคืนหลังจากที่เรากินข้าวต้มอยู่ร้านตรงนั้นแล้วใช่ไหมพี่บอลก็ไปต่อ
พี่บอลก็จะอยู่กับเราประมาณบ่าย 2นะครับแล้วก็บ่ายช่วงบ่าย 3 4 โมงเย็นก็จะไปรับพี่หม่อน นะครับอยู่โรงพยาบาลนะครับ
ลูกเขยง่วงนอนแมนเขาบ่ได้นอนค่ะอัน เขาก็เฮ็ดงานเดือคือว่าแหละ ดอมพียูต้องจัดให้แล้วค่ะ
โคตรดึก
แม่อย่าว่าป่ารถมากค่ะเป็นขั้นเถอะแม่
ดึกอยู่นะ
ดี
ดึกนะ
เราเป็นตาย่านนะ
นี่เริ่มออกแล้วอะถ้าขึ้นเวทีเวลานะ
ดอมพียูจะปามาก่อนเหรอคะ แต่ว่า BM มันก็2 ล้านกว่าๆเองแหละเงินสดน่ะ <laughs> มื่อนั้นไปเบิ้งยวนพารากอนงามงามแม่
จีน
สวยสวยยูกิอยากได้อันนี้คือยูกิบอกว่าปีหน้าเอาไหมแม่บอก
เออพี่นายยังเอา
ก็แล้วแต่รอแบบให้ขึ้นบ้านใหม่เสร็จก่อน
พี่นี่ชี้รถที่แจ็คไปก่อนเนาะ
เจ้าที่พัดอีกหน่อยไปกินข้าวใส่นี่
ไม่คุณแล้วทางออกคุณแล้วเส้นตรงคุณแล้ว
พี่ยูต้องทำงานหนักเลยค่ะ ใช่ค่ะ เออเด็กๆเขาก็แบบ อย่างยูกิก็คือแบบ ให้เขาสบายช่วงอายุ25ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ผมจะเอาให้เอาลูกทั้งคนทุกคนเลย25ห้ามเกิน30ผู้ใดได้ลูกเกิน30จะไม่ได้สมบัติอย่างเลย
เนาะกลัวหลานโง่เหรอ
เออว่าหลาน
ถ้า30แล้วมันจะโง่นะแม่30จริง
ลูกสาวทุกคนอายุ27 28เนี่ยว่าลูกละ พอละ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ปาดเลิศเลิศเลิศ
เขาว่าท่านจะผัวแล้วเรื่องลูกเลยดีกว่า คิดคำ
ไม่ได้ทำงานเลยจอบอย่างเดียว
เส้นเสือ
เลิศไหมล่ะ เลิศไหม
แต่ว่าคู่บีบี
ไม่ เอ๊ะเดี๋ยว
บังคับ
หยุดเงียบดูเดี๋ยว
โอ้ย
โทรบ่อยยกปากมุดให้ค่อยดู
บ่
เจ้าของบ่มี บ่ไปเวียกบ่ว่าซั่น
ใครล่ะ
เจ้าของไหนค่ะเจ้าของนี่บ่
เออ
บ่มีเวียกค่ะไล่สดซื่อ
บ่มีอันเจ้าของนี่
เอาเตี่ย
เพิ่นก็หยอก
คือเป็นแต่ฮักแถว น้องบอลฝ้าวทำคะแนนกับพ่อเท่าด่วนๆซั่นได้อยู่แล้วได้อยู่แล้วบ่ต้องห่วงค่ะ
ได้อยู่แล้วครับว่าจะเก้าเข้าบ้านนี่ครับ
คือบ้านหลังนี้เรามีแต่ความ
รักทุกคนครับว่าจะเก้าเข้ามาบ้านหลังนี้ซื้อให้เบิดครับ
คือบ้านหลังนี้เราจะไม่ใช้ลูกเขยลูกถ้าเรามีลูกสะใภ้เราก็จะไม่ใช้แต่เราไม่มีลูกชายประเด็นคือเราไม่มีลูกชาย
ห้ามเอื้อนลูกห้ามเอื้อนลูกห้ามมาเอื้อนว่าลูกเคยมาให้ตุ้มไปดำหน้าซอยห้ามครับบ่ได้ครับ
เราจะไม่ใช้แรงงานลูกค่ะ เราจะให้เขาสบายที่สุด
ใส่ลูกเคยไม่ให้ตุ้มไปตัดหญ้าตรงนี้นะยาห้ามมาใส่
หลับแล้วหลับแล้วให้เขาหลับให้เขานอนจะบอกดังไร
เอา ไว้
บอกค่อยๆ
แต่อยู่ใต้หันมารับเขาก็รับได้หรอเว้ย
อันนั้นเจ้าดอก ลูกเป็นหมอลำนอนดีดีแห้งเสียงดังแห้งนอนหลับดี
ไม่ ตัวเขาก็อยู่ในบ้านกู
ลูกขึ้นห้านอยู่เบิดขึ้นพ่อกับแม่นอนอยู่ในเตียง
อยู่ว่าได้ ฮะ ฮะ เสื้อเขาก็ไปอยู่ในบ้านว่าได้ติดพลาสเตอร์ใส่ปากเลย
อยู่คนละหลังค่ะ
เฮ้ย
ที่อุดรมีสองหลังเนาะหลังใหญ่ก็ลูกของลูกเขยเล็กกับลูกสาวเล็ก
แล้วหมู่สามจะทำไว้ให้บอล
ให้เขาซื้อใหม่ค่ะของเขาน่ะลูกเขยใหญ่น่ะอันนี้ของลูกสาวคนเล็กบอกเลยที่เขาซื้อไว้ของยูกิก็คือของยูกิเดี๋ยวจะงอน
เอออันนั้นบ่เกี่ยวอันนั้น
พี่บอลจะให้เอาเมียไปเลี้ยงแม่
นี่
แม่คานเลี้ยงมันแม่บอล
โอ้ตาย
พี่บอลต้องไปอยู่อุทัยธานีกับแม่ย่าค่ะ แต่ยูกิแม่ย่าเขาอยู่อุดรอยู่แล้ว
ต้องไปถาม
ให้เอาแม่ย่ามาเลี้ยง
ต้องไปถาม
จะไปกันไหม
ต้องไปถามแม่ย่าทั้งไทยกันเดี๋ยวลูกไผ่ไปเลี้ยงอยู่
เดี๋ยวขั้นแม่เขาเบิ่งอยู่นี่
อยู่จรัญ
แย่เลย
แม่อุ้มสวยมากขอบคุณนะคะ
นี่ ไม่ว่าเรียนมันๆไปซะแล้วครับ
อยากไป
แต่ว่า
ก็ไปเครียด
น้องบอลนี่
ไม่ได้
แม่อุ้มไปบ้านเขามาแล้ว ก็คือคุยกับ
เขาไม่ได้
เทาดองถืออกถึกใจแล้ว
ก็จะไปยึดเอาทั้งหมดเลย
เทา แล้วเทาดองข่อยก็เป็นพี่สเตอร์ข่อยน้ำเด้แม่อยู่นั้นน่ะ ใช้เซรั่ม
อุ้ยพี่เวียงลง
กาแฟอะไรอย่างเงี้ย
แม่นะครับ
พี่เวียงลง TikTok
พียูสบายแล้วอาจารย์สบายค่ะสบาย
เออนั่นแหละครับบีบียังบ่สำบายครับ
เด้งดึง
พี่น้องกับผลักดันเนี่ยครับช่วยๆครับ
อ่า คือบ้านเสร็จก็ไม่มีอะไรแล้วอะค่ะที่ต้องแบบยกเว้นเขาจะซื้อในกรุงเทพ
อยากรู้พี่ออถาม
อะไรครับ อีก60ผู้ใดถามหมด
พี่ออ
แม่อุ้มกับพ่อตุ้มน่ารักมากๆเลยนะคะ บอกเลยค่ะว่าลูกสาวชอบใครนะคะ พ่อกับแม่ก็ชอบด้วยนะคะ เป็นพ่อแม่ที่ความคิดสมัยใหม่จริงๆค่ะ น่ารักมากนะคะ ให้อิสระลูกมากๆเลยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอขอบคุณนะคะ คลิปดีๆนะคะ จากเพจ YKK Smile Group Cosmetic นะคะ อย่าลืมกาแฟอุ้มรักด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ ภาพสวยๆจากเพจน้องยูกิพิมพ์กาแฟนเพจ และขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ